เพลงนี้กู represent แรปเปอร์ไทย กูเกลียดไอ้พวกที่ทำมาเป็นเกลียดเพลงหยาบคายพ่อง มึงเกลียดแต่ก็พูดกันอยู่ทุกวัน แต่พอกูทำออกมาเป็นเพลงมึงก็หาว่าหยาบคาย Fuck คอวย Fuck คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคาย ฮะ ชีวิตมันช่างประสบทำไมมันเหมือนกับเรื่องตลกซีดีก็ไปลงเอ็มวีทรูแม่งไว้มันโกหกที่ที่เคารพทำไมพ่อขายยาจกลิขสิทธิ์มันผิดไม่จับแต่เสือกมาจับผิดคุ้ยหอกเพลงที่พวกกูทำถ้ามึงไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังไม่ได้ขอให้มาวิจารณ์งานดูทีวีไปสงสัยจะว่างเพลงที่พวกมึงฟังไม่แต่รักรักเดินผ่านแผงเทปมันไม่ผิดกับแผงผักคิดว่ากูไม่รู้ว่าพวกมึงไปกับใครมารู้ถูกคนฟังว่าเขาไม่มีปัญญาฟังไม่ตามภาษากับการตลาดหมามาอะไรวะทำไมโปรดิวเซอร์เป็นพ่อค้าทำไมกูใช้ภาษาหยาบคายกฎหมายกูติดคุกทำไมไปกับเข้ามาผู้พิพากษาบอกว่าสนุกทำไมมึงต้องมาบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกทำไมมาหาว่าหยาบคายว่าไอ้ควายเลิก
คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
หัวดำหัวงอกฟังเอาไว้
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
สนใจแต่ศีลธรรมและคำอะไร
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
พ่อก็พูดแล้วภาษากูผิดตรงไหน
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคาย
คอวยอ่านว่าอะไร เรื่องงี่เง่าของพวกหัวสีขาวที่กรอบภาษาจะเลือแต่เพลงน้ำเน่าพวกกูและต้องเศร้าก็เท่าจากบ้านเจอแต่เพลงเราๆพวกกูไม่ซื้อไม่ฟังเพลงไทยเหมือนใครเขาเอาพวกเรารีบหนีเขาหลับระว่าเฮาส์พวกกูเป็นศิลปินที่ไม่มีใครกำเนิดเกิดมาจาก เอ็ม ซี ฟรีใหม่บัตฟรีสไตล์ซีพีเป็นศิลปินไม่มีครูร้องแรปภาษากูสุภาพแปลว่า fuck you กูไม่ได้เป็นลูกนายกให้สลับพวกกูบ้างเยาแต่มองว่านอกคอกคนไทยไม่ใช่เด็กทารกเงยหน้าซะบ้างกูไม่ใช่หุ่นกระบอกกูเข้ามาสู่ดินแดนแห่งเพลงที่โดนแบนเสียงคุกเสียงตะระเสียงกินข้าวแดงไม่มีเงินไม่มีงบมีแต่คนดูแคลนไม่มีใครรู้จักไม่มีใครทักก็ช่างแม่งซีพีรับเป็นเส้นไทยแรนแรปเปอร์แต่บางคนกูมองดูแล้วอยากจะอ้วก motherfucker อีกร้อยมันนี่ก็มีนางแบบนู้นสักคนแต่ไทยก๊อปปี้เข้ามากูยอมจนไม่ได้ชอบแสดงไม่ได้ชอบเสแสร้งไม่ได้อยากจะเป็น Man of the Year กูภูมิใจกูดีใจที่ให้ทุกๆคนรู้ว่ากูเฮียกูจะร้องกูจะแรปด้วยภาษาเสียดสีเนื้อหาตั้งแต่ตึกรับฟ้าถึงกะหรี่ตั้งแต่คำต่ำช้าถึงภาษาบาลีเข้ามาในวิทย์เวที smoke weed infinity เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทั่วทั่วไปชอบวิจารณ์นกชอบวิจารณ์ไม้ตั้งที่ภูเขายังกว้างใหญ่ไม่ได้บอกว่ากูนอกคอกเพราะกูก็ร้องภาษาไทยกูอยากมึงสุภาพต่างกันตรงไหนวะ
คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
หัวดำหัวงอกฟังเอาไว้
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
สนใจแต่ศีลธรรมและคำอะไร
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
พ่อก็พูดแล้วภาษากูผิดตรงไหน
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคาย
คอวยอ่านว่าอะไรกระจกทั้งสองภาพมึงสลับขวาซ้ายแล้วมึงคิดว่าปากของคนจะตรงกับใจหาว่าลามกหาว่าบ่อนทำลายกูหยาบที่ภาษาแต่ว่าจาตรงใจเมื่อวันได้รับอะไรอะไรสังคมก็คลั่งก็ไม่ได้ใช้มึงมาฟังไม่ได้สั่งให้มึงมานั่งมึงจะทำไมแล้วกูจะร้องอะไรอะไรก็ช่างปัญหาสังคมมีตั้งหลายอย่างมึงอย่าเพิ่งเอากูไปขาง
คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยา บคา
หัวดำหัวงอกฟังเอาไว้
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
สนใจแต่ศีลธรรมและทำอะไร
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคา
พ่อก็พูดแล้วภาษากูผิดตรงไหน
ย คณะกรรมการวิจารณ์เพลงหยาบคาย
คอวยอ่านว่าอะไร ว้า คือบอกแล้วว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงหยาบ แต่มันเป็นเพลงหยาบคาย นั่นคือโคตรหยาบ มึงไม่ชอบก็ช่างกูไม่ได้ใช้ให้ฟังไม่ได้ใช้ให้นั่งมึงไม่ชอบไม่เป็นไร เพราะกูจะเอาลงเน็ต